สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน พบปะกับคุณแม่สาวดำพารวยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะลูก วันนี้วันที่ 27 นะคะ วันนี้วันที่ 27 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 จ้า พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ 28 นะคะ มะรืนก็เป็นวันที่ 29 ซึ่งเป็นวันที่อุปสมบท พ่อปู่ 389 นะคะ ซึ่งเป็นอีกครั้งหนึ่งและก็เป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของท่านนะคะ ก็ขอ อนุโมทนาสาธุ กับ FC ทุกท่านกับสายบุญทุกคนแฟนคลับทุกคน ที่มี จิตศรัทธานะคะที่ส่งปัจจัยนะคะ มาร่วมนะคะซื้อผ้าไตรจีวรซึ่งเมื่อเช้านี้สาวดำก็ไปดูไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จีวร ผ้าอะไรไอ้บางลูกไอ้บางคนก็เรียกว่า อะไร อะไรนี่แหละมัสลินหรืออะไรเลยคุณแม่ก็จำได้แต่ลินลินนี่แหละเมื่อเช้านี้เขาบอกอยู่ว่าอะไรนะล่ะ รามารินหรืออะไรนี่แหละก็เรียกไม่เหมือนกันแต่คุณแม่ก็จำตรงที่ว่าอะไรลินลินนี่แหละ คือเป็นผ้าที่ดีที่สุดบ้างงั้นเถอะเขาบอกนะคนขายนะแต่คุณแม่ก็เคยซื้อแต่ 3,950 บาทนั่นแหละลูก จ้า โอ้คุณแม่ก็ดีใจเนาะทุกสิ่งทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปด้วยดีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ FC ของคุณแม่น่ารักทุกคนคุณแม่ก็ภาวนาขอให้FC คุณแม่แฟนคลับคุณแม่ทุกคน ที่ดูช่องของคุณแม่นี่แหละช่องสาวดำพารวยช่องดำมหาเสน่ห์ channel ช่องเย็นจิตวัฒนคอมโบนั่นแหละค่ะทุกคนนะคะที่ส่งปัจจัยมานะคะมาร่วมด้วยช่วยกันดูแลพ่อปู่389ช่วยคุณแม่สาวดำพารวยนะคะ ก็วันที่ 29 นี้ก็ได้อุปสมบทแล้วลูก นะคะเราก็ช่วยกันดูแลพ่อปู่นะคะ ก็มันขึ้นอยู่กับจิตศรัทธาของทุกคนนะคะ ส่วน ใครที่ได้รับของที่จองมาแล้ววัตถุมงคลของ พ่อปู่ศรีสุโธนะคะที่ท่าน ลงเลขลงยันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรก็เจิมกระเป๋า แล้วก็ทุกอย่างนั้นแหละลูกใครได้รับแล้วก็ให้ไลน์บอกคุณแม่หน่อยนะลูก ส่งไปเยอะแล้วลูกส่งไปเยอะแล้ว นะลูก ส่งไปเยอะแล้ว คนไหนที่ยังไม่ได้แต่ว่าคุณแม่ก็ บอกแฟนคลับนะคะว่า พักหลังๆนี้รู้สึกว่าจะ จะส่งมาทั้งไลน์ฮานอย กลุ่มฮานอย ทั้งไม่ใช่กลุ่มฮานอยก็เลยส่งกันมั่วตัวไปหมด บางคนก็ ว่าคุณแม่ไม่อ่านไลน์ก็เอามาส่งลงในช่องหวยฮานอยอีก บางคนหวยฮานอยก็เอาไปส่งลง ไลน์ส่วนตัวคุณแม่อีกแล้ววันนี้คุณแม่ก็มันจะไปจำได้เหรอลูกว่าของคนนี้คุณแม่ส่งแล้วของคนนั้นคุณแม่ไม่ส่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยหมายความว่า ชื่อลูก ลูกก็ทำมาแบบนั้นแล้วคุณแม่ก็เลยงง นะลูกนะคุณแม่ก็ไอเบอร์โทรที่สั่งของนะลูกไลน์ลูกไลน์ที่สั่งของน่ะ 0855849753นะลูก 0855849753เนี่ยที่ลูกๆทักเข้ามาในไลน์นี้ลูก ไลน์ของเบอร์นี้นะลูก แล้วลูกก็ ส่งเงินมา 1,000 บาทแล้วก็ส่งที่อยู่พร้อมรหัสไปรษณีย์ ลูกก็พิมพ์ต่อกันเลยลูกให้มันเป็นคนคนเดียวกันเลยสมมุติว่า อ้าว ชื่อภัทราพรรุ่งพรเทวี บ้านเลขที่262หมู่1บ้านละหารนาตำบลละหารนาอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นสั่งครีม1ชุด 1,000 บาท บอกรหัสไปรษณีย์อะไรมาด้วยก็ให้มันเป็นอันเดียวไงลูกก็ส่งเข้ามาก็แล้วลูก แต่ทีนี้ถ้าลูกส่งเข้ามาในไลน์นี้ลูกก็เอาไปส่งไปเข้าไปในไลน์อีกเบอร์หนึ่ง บางคนน่ะส่งไปทั้ง3เครื่องเลย อย่าไปส่งแบบนั้นนะลูกถ้าลูก add ไลน์เบอร์ไหนเข้าไปลูกก็ให้ส่งไลน์นั้นแหละให้ทักกันไลน์นั้นแหละถ้าคุณแม่ยังไม่ได้อ่านก็ยังไม่ต้องตกใจลูก เอาคุณแม่นั่นเคลียร์ให้หมดทุกคนนั่นแหละลูกนะ ทีนี้เบอร์ไลน์เบอร์ส่วนตัวใช่ไหมเบอร์ไลน์เบอร์ส่วนตัวคุณแม่ก็คือ0813673267นั่นน่ะเบอร์ไลน์ส่วนตัวลูก นะคะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งค่ะ095 971 6890 095 971 6890 สองเบอร์นี่เป็นเบอร์ไลน์ส่วนตัว ชัดเจนแล้วใช่ไหมลูก เบอร์ที่สั่งวัตถุมงคล085 584 9753ลูกนะคะ แล้วทีนี้หมายเลขบัญชี มันเปิดไม่ได้นะคะคุณแม่ก็เลยตัดสินใจแบบนี้เพื่อที่จะให้ พ่อปู่389นะคะท่านได้มี เงินเพื่อที่จะเอาไว้ใช้รักษาตัวท่านน่ะ คุณแม่ก็ถาม หลายคนนะคะเขาก็บอกว่าโอเค คือรหัสบัตร ATM คุณแม่ก็ให้อาจารย์เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนรหัส ATM ให้ท่านเปลี่ยนรหัส ATM เองนะคะแต่ว่าสมุดเนี่ยเป็นคุณแม่เปิดต้องเปิดเป็นชื่อคุณแม่ เพราะว่าพระ สงฆ์องค์เจ้านั่นนะเปิดยากลูกคุณแม่ไปที่โลตัสเขาบอกว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่สถานการณ์ ที่ว่ามีอะไรนะมีที่พวกที่เขารับจ้างเปิดบัญชีเนี่ยอะไรเนี่ยเขาก็พูดมาอย่างนี้ลูก ก็มีคุณแม่ไปก็พา อาจารย์นี่แหละค่ะเข้าไป นะคะเขาก็บอกว่าเปิดไม่ได้ ถ้าจะเปิดก็ต้องไปเปิดที่อุบล และทุกวันนี้ก็เปิดยาก แล้วยิ่งถ้าจะบวชเนี่ยยิ่งไม่ได้เลยคุณแม่ ก็เป็นคนตรงคนซื่อเนาะเพราะว่าอาจารย์ท่านก็ไม่ได้มีทรงผมเลยเนาะเข้าไปในธนาคารน่ะ เขาก็ถาม <laughs> คุณแม่ก็บอกตามตรงเนี่ยแหละลูกว่าท่านจะอุปสมบทวันที่29เมื่ออื่นเมื่อฮือเนี่ย เขาก็บอกว่าถ้ายิ่งเป็นพระยิ่งเปิดไม่ได้คุณแม่ก็เลยไปสอบถามกับพระที่ท่าน ที่เราเคยรู้จักท่าน ท่านก็ใช้เป็นชื่อพี่สาวมั่ง ชื่อลูกสาวมั่งอย่างเงี้ยน่ะ อ๋อก็เลยถึงบางอ้อน่ะลูก สรุปแล้วเบอร์หมายเลขบัญชีของพ่อปู่389ก็คือชื่อบัญชีเนี่ยเป็นชื่อคุณแม่ แต่สมุดบัญชีกับบัตร ATM ก็เป็นของท่านนะคะใครจะส่งเงินมาให้มาช่วยพ่อปู่นะส่งปัจจัยมาช่วยพ่อปู่ อะไรยังไงก็แล้วแต่ให้ส่งไปที่หมายเลขบัญชี 230-087-8051นะลูก นะลูกนะให้จำกันเอาไว้นะคะว่า สมุดบัญชีเป็นชื่อคุณแม่ แต่บัตร ATM กับสมุด อยู่กับพ่อปู่389นะคะ แล้วก็บัตร ATM ก็ต้องเปลี่ยนรหัสนะลูกเปลี่ยนรหัส จ้ะ แล้วสมุดบัญชีนี้ คุณแม่ก็เปิด นานแล้วล่ะลูกนานแล้ว เนี่ยเอาให้ท่านไปใช้เพื่อว่าท่านจะได้มีเงินไว้รักษาเนื้อรักษาตัวเมื่อเวลาท่านเป็นอะไรฉุกเฉินนะลูก บางครั้ง คุณแม่ ก็ได้อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ท่านหรือท่านอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้คุณแม่อย่างเงี้ยนะลูกก็ให้ท่านได้มีเงินติดตัวเผื่อเป็นฉุกเฉินท่านจะได้มีเงิน เอาไว้ใช้จ่ายในเวลาฉุกเฉินในเวลาจำเป็นนะลูก ก็ตามที่ลูกๆแนะนำมาทุกคนแนะนำมานะลูก ธนาคารกรุงเทพ หมายเลขบัญชี230-087-8051นะลูก นะคะธนาคาร กรุงเทพ นะลูก โชคชัย4ลาดพร้าว ตอนที่คุณแม่อยู่ที่บริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์นะลูกท่านจะมี คอนโดให้ศิลปินอยู่แถวนั้นแหละ ทุกคนในค่ายของท็อปไลน์ไดมอนด์ นะลูก ก็ศิลปินเขาก็ไปเปิดกันที่นั่นแหละคุณแม่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แล้วอีกอย่างคุณแม่ก็มาก็ แล้วอีกอย่างแฟนคลับที่จะช่วยเหลือ พ่อปู่389ให้ส่งเข้าหมายเลขบัญชีนี้นะลูกนะแต่ถ้าใครจะสั่งวัตถุมงคล สั่งแป้งสั่งทุกอย่างต้องส่งมาที่ธนาคารกสิกรไทย 006-174-8946 นะลูก ถ้าจะเป็นเงินที่ทำบุญ ช่วยเหลือพ่อปู่389ก็ให้ส่งไปที่ธนาคารกรุงเทพ ชื่อคุณแม่นี่แหละลูกชื่อภัทราพรรุ่งพรเทวีนี่แหละ นะลูกนะหมายเลขบัญชี20230-087-8051นะลูกนะ สาธุสาธุสาธุขอให้ทุกๆท่าน มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แล้วคุณแม่ก็จะบอกอะไรอีกเนาะเมื่อกี้นี่ก็จะไม่ลืมแล้วบ้างนี่ บอกหมายเลขของพ่อปู่แล้ว นะคะ แล้วก็มาเลขของคุณแม่ก็มีไม่กี่ตัวเท่าที่รู้นั่นแหละลูกเดี๋ยววันนี้คุณแม่จะไปไอ้นั่น จะไป เขียนใส่กระดาษ A4 แล้วก็จะถ่ายให้ท่านได้เห็นหมดทุกใบ น่าจะมีไม่ถึง10 ใบหรอกมั้งนะลูก แล้วคุณแม่ก็เตือนแล้วนะลูกชอบตัวไหนซื้อตัวนั้น นะลูกเราเห็นเราสะดุดใจสะดุดตาตัวไหนเราก็ซื้อตัวนั้น นะคะแต่อย่าไปซื้อหมดทุกบินทุกช่องทุก อะไรล่ะลูก ถ้าเรามีบุญเรามีบุญวาสนาเขามาช่วยเรา เมื่อเวลาเราทำคุณงามความดีโชค ลาภมันก็จะเข้าลูก มันก็จะ เตะตาเตะใจนะคะติดตาติดใจจะทำให้เรานี่ได้ซื้อทันทีเลยงั้นแหละลูก หมายถึงอย่างนั้นแหละลูกโอ้ยอากาศร้อนเหลือเกินนะลูกไอ้วันเนี้ย อากาศร้อนจริงๆเลย นะคะเอาทุกคนก็ทราบกันแล้วเนาะหมายเลขบัญชีของพ่อปู่389เข้าใจกันตามนี้นะลูก อาจารย์ท่านจะบวชในวันสองวันนี้วันที่29นะลูก ค่ะก็มี คุณพี่ที่อยู่กรุงเทพ ท่านส่งมานะคะ พร้อมทั้งครอบครัวท่านน่ะท่านส่งมานะคะช่วยใน ซื้อผ้าไตรจีวรซื้อ อุปกรณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ใช้ในงานบวชนั่นแหละลูกท่านส่งมา 10,000 บาทนะคะ แล้วก็มีลูกชายอีกคนนึงนะคะ ที่เขาเคยช่วยเหลือประจำหมายถึง FC นั่นแหละ เขาก็ช่วยมาอีก 7,000 บาทนะคะ ต่อไปถ้าใครจะช่วยพ่อปู่นะลูกนะ ช่วยพ่อปู่ หมายความว่าส่งปัจจัยเข้าในบัญชี ของธนาคารกรุงเทพที่คุณแม่บอกไปแล้วน่ะนะลูก นะส่งไปอันไอสมุดบัญชีนั้นนะลูกนะของพ่อปู่389นะแต่ถ้าใครจะสั่งวัตถุมงคลสั่งครีม สั่งกระเป๋า สั่งจับโทน สั่งตะกรุด อะไรทุกอย่างเนี่ยวัตถุมงคลเนี่ยนะให้ส่งมาที่ธนาคาร กรุงไทย 422-060-8141 ธนาคารกสิกรไทย 0061748946 นะลูกแต่เป็นธนาคารของพ่อปู่นั่นเป็นธนาคารกับบัตร ATM ของท่านเป็นเบอร์เป็นสมุดบัญชี ส่วนตัวของท่านน่ะนะส่งไปที่ 230-087-851 851 นะคะลูก 230-087-8051 ธนาคารกรุงเทพ ชื่อคุณแม่นี่แหละนะลูกภัทราพรรุ่งพรเทวีเอาให้ท่านใช้สมุดธนาคารเล่มนี้ มอบให้ท่านเอาไว้ติดตัวท่านไปเลยนะคะ เพราะว่า มันเปิดบัญชียากค่ะ นะคะ เพราะว่าคุณแม่ก็บอกเขาตามตรงละค่ะว่าท่านอยู่ไหนท่านคือว่าท่าน ก็ คือผมท่านไม่มีเนาะท่านก็หัวพูดให้บาปสาธุท่านคือท่านก็หัวโล้นอ่ะเนาะเขาก็ถามแม่สาวดำก็บอกว่าท่านจะอุปสมบทวันที่29คุณแม่ก็บอกอย่างเงี้ยเขาเลยไม่ให้เปิดบัญชี โอเคเข้าใจตามนี้นะลูกเนาะสาธุสาธุสาธุขอทุกคนมีโชคมีลาภ นะลูกนะนี่แหละวัดกันวัดใจกันอย่างนี้แหละลูก คือถูกก็คือถูกขอให้ถูก2 ตัว 3 ตัวแล้วแต่ท่านจะเมตตา ก็จะท่านก็จะได้ช้างได้ม้า อย่างละคู่ตามที่ญาพ่อปู่ท่านขอสาธุสาธุสาธุ